ก็คือวันนี้ผมจะมาทำการเปิดกล่องของขวัญจาก เอฟ ซี เหยียบโต๊ะไม่ได้มาโต๊ะบ้านผมพี่แบงค์ชอบผู้หญิงสเปคแบบไหนสเปคที่ผมชอบนะผมชอบแบบนี้ครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ปินะฮะผมวันนี้เรามาตอนดึกๆครับก็เหยียบโต๊ะไม่ได้มาโต๊ะบ้านผม <laughs> หยอกหยอกเหยียบโต๊ะไม่น่าเป็นไรอันนี้โต๊ะที่บ้านตัวเองไม่ได้กินข้าวเลยนะอย่าว่ากันโอเคครับเพื่อนๆก็วันนี้เวลาเที่ยงคืนห้านาทีก็คือวันนี้ผมจะมาทำการเปิดกล่องขวัญจาก เอฟ ซี ก็คือวันเกิดผมที่ผ่านมาสิบสี่มกราใช่ไหมนี่ก็น่าจะวันนี้น่าจะครบหนึ่งเดือนพอดีแล้วก็คือวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันนี้วันอะไร อ่าก็คือผมตั้งใจเก็บไว้เพราะว่าเห็นน้องๆค่อยๆส่งทยอยมาแล้วแบบผมก็อยากจะเก็บเป็นความทรงจำดีๆในคลิปว่าแบบน้องๆคนไหนส่งมารวมคือแบบมีหลายคนส่งมาทั้ง
วาเลนไทน์
story IG อะไรอย่างนี้ก็อยากจะทำคลิปเป็นการขอบคุณแต่ก็มันเยอะมากเลยก็จะมีของที่แบบเออเป็นชิ้นเป็นอันที่แบบผมแบบพอจะเอามาออกคลิปได้ก็แบบเอามาเก็บไว้เป็นความทรงจำของตัวเองครับดูน่ารักน่ารักฮะก็วันนี้ก็มาในธีมวันวาเลนไทน์ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆนะที่อุตส่าห์ส่งของมาให้เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันแห่งความรักด้วยก็อยากจะแบบโชว์ความรักจาก เอฟ ซี ฮะที่แบบทำให้ผมไงก็คือแบบเอาจริงๆสถานะตอนนี้ก็เออก็นั่นแหละก็เหงาเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจก็มีน้องๆคอยให้กำลังใจตลอดก็วันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดกล่องของขวัญจาก เอฟ ซี กันแต่ก่อนอื่นเราต้องธีมสีแดงนี่เสื้อแม่งตูดจีนจัดเลยนี่มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดกล่องสุ่มกันเลยเราจะสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดมันก็มีไม่กี่ชิ้นหรอก เจ็ดแปด ชิ้นที่แบบจับต้องได้แล้วมี story อะไรน้องๆวาด fan art อะไรมาให้ก็น่ารักนะฮะเยอะมากก็ของคนไหนที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องกราบขออภัยนะเรามาเริ่มกันจากของชิ้นแรกเลยนี่ กล่องเล็กๆอย่างนี้มาจากน้องณัฐพรบุญยืนมั้งมาจากแถวไหนวะบางบอนนี่ส่งมาให้ผมนี่กล่องนี้น่ารักมีแปะชื่อด้วยเราเรามาแกะดูกันว่าข้างในมีอะไรคนแรกเรามาลุ้นกันว่ามันจะเป็นแมงสาบหรือเปล่าโอเคมาเรามาเริ่มแกะกล่องแรกกันเลยตื่นเต้นว่ะเอาจริงๆก็แม่งเกิดมายี่สิบสี่ปีเนี่ยเออโหมีดฮากิเลยเกิดมายี่สิบสี่นี่ปีนี่ปีนี้ปีแรกเลยโอ้โหมีน้องส่งของมาให้นี่ดูดูเข้ามาดูใกล้ๆนี่มีเม็ดโฟมด้วยเรามาดูกันว่าอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยโตเมดได้เล่นแล้วนี่อ่ะต้องตามเลเวลอ่ะเลเวลแรกมีลูกอมมาให้สองอันกับข้อความเดี๋ยวข้อความเราค่อยอ่านจดหมายพี่แบงค์โอ้โหนี่มีจดหมายพี่แบงค์ด้วยนี่ดูมีอะไรอีกเนี่ยกระดาษอ่ะรูปผมคุณ SPD ถ่ายให้ที่บางแสนผมจำได้อันนี้นี่เก็บก่อนเราจะมาเริ่มแกะอันนี้ก่อนแล้วกันว่ามันคืออะไรมาดูกันตื่นเต้นว่ะสนุกดิอ๋อเป็นเหมือน photo เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเมย์กูกูเรียกไม่ถูกอันเนี้ยเป็นรูปเป็นรูปผมโอ้โหนี่อันนี้คือบอกเลยว่าเป็นงานฝีมือฝีมือจริงๆนี่ทำด้วยมือปริ้นด้วยมือตัวเองอันนี้อัดกรอบแข็งมาให้ด้วยนี่น้องคนแรกน่ารักมากครับมีใจจะทำให้แค่ลูกอมเม็ดเดียวก็ดีใจแล้วและนี่คืออะไรอ่ะมันเป็นเหมือน
ไหน ที่ห้อย
ที่ใส่การ์ดนะที่ห้อยนี่เป็นรูปผม
มันมีสายด้วย
ใช่ป่าวะเฮ้ยน่ารักมากมัน
พวงเหมือนพวงกุญแจห้อย
เออพวงกุญแจสายรูปหมีอย่างนี้
หมู
แล้วห้องคล้องอย่างนี้มั้งอ่าอันนี้อันที่หนึ่งเรามาดูคำอวยพรกันเราจะมาดูกันว่าเราจะเขินกันขนาดไหน ตื่นเต้นว่ะไม่มี moment นี้ตั้งแต่เกิดขอบคุณมากนะฮะทุกคนที่คอย support เป็นกำลังใจให้ มา อันนี้เป็นสมุดหนังสือเรียนแน่นอนลายตารางอย่างนี้โอ้โหนี่มาอย่างนี้เลยนี่นี่นี่มาเป็นแบบนี้เลยสุขสันต์วันเกิดนะคะคุณปิยวัฒน์ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงมีช่วงหนึ่งที่หนูเคยเป็นโรคซึมเศร้าแต่หนูก็ผ่านมันมาได้เพราะว่าพี่แบงค์พี่ไปพี่ซุงพี่บูมทำให้หนูไม่อยากจะจากโลกนี้ไปเพราะยังมีพวกพี่ที่หนูยังอยู่เป็นแบบพวกพี่หนูรักพวกพี่มากๆนะคะให้พวกหนูจิ้นแบงค์ไปต่อไปนะครับนะพี่พี่รู้ไหมเวลาพวกพี่รวมตัวกันหรือมีหรือมีความสุขพวกหนูก็มีความสุขมากๆเหมือนกันฝากบอกไอ้ซุงด้วยกับพี่ไปหน่อยนะคะว่าว่างๆอยากให้พี่ซุงกับพี่ไปมาออกคลิปขอบคุณมากๆนะน้องโอ้โหแค่อ่าน
เนินอยู่นี่นะ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้น้องเขียนว่าไอซุงเหรอ
ไม่กูกูเองผมไอ้ซุงเองไอ้ซุงนะฮะครับก็มีออกไปแล้วผมคิดว่าคลิปผมน่าจะลงหลังเพราะว่าลงไปก่อนหน้านี้แล้วคลิปซุงกับไปออกกะดึก
<laughs>
อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้ก็รอชมก็ขอบคุณน้องมากๆก็เป็นซึมเศร้าก็สู้ๆพี่เป็นกำลังใจให้คือไม่จะไม่บอกว่าหนูทำได้ดีกว่านี้แต่พี่ขอบอกแค่ว่าทุกวันนี้ที่หนูทำอ่ะดีอยู่แล้วเว้ยสู้ทำต่อไปซึมเศร้าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันแค่เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเคมีในสมองผิดเพี้ยนไปนิดนึงก็
เครียดเครียด
เครียดเครียดพี่เข้าใจเพราะพี่ก็เออโอเคมาถึงกล่องที่สองนี่กล่องนี้มีน้ำหนักส่งมาจากคุณปิยนันท์นี่ลั่นนะไม่ไม่คุณปิยวัฒน์อันนี้มาจากเชียงใหม่โอ้โหอันนี้มาไกลมามีทาคิเปิดอันนี้อะไรโอเค มามีกระดาษเชี่ยยอดรู้ใจ น้องคนนี้รู้ใจสายเจ็บเฮ้ยผมชอบอันนี้ผมชอบมาก อันนี้เหมือนเป็น strap รัดกล้ามเนื้อเว้ยคือน้องเวลาผมเล่น wakeboard หรือเล่นกีฬาอะไรพวกเนี้ยมันเป็นแบบ strap ช่วยแบบ
ตัวช่วย
เออช่วยป้องกันกล้ามเนื้อบาดเจ็บเฮ้ยดีว่ะคนนี้
ดีและมีประโยชน์
เอช บี ดี นะมีความสุขมากๆนะขอให้ปีนี้เป็นปีที่น่ารักไม่ว่าแบงค์อยากทำอะไรอยากได้อะไรก็ขอให้ได้ทุกอย่างตามใจคิดแอดปิ่นอ๋อน้องปิ่นขอบคุณมากๆครับอันนี้เป็นแอดมินประจำกลุ่มบ้านผมน้องปิ่นน้องปิ่นขอบคุณมากๆครับน้องปิ่นโอ้โหมาถึงกล่องที่สองก็ตาจะไหลเฮ้ยอันนี้เจ๋งว่ะ ฉีกมากเคยเอ็นขาดนะฮะสองข้างเขาเล่น wakeboard เดี๋ยวคลิป wakeboard เดี๋ยวมีแน่นอนไม่ต้องห่วงอ่ะกล่องที่สองอ่ะต่อมานี่กล่องที่สามมาเป็นรูปผู้หญิงเลยกล่องเย็นอันนี้อันนี้เพิ่งได้อ๋อมีคนฝากมาให้ที่ป้อมยามนี่ว้านี่ อ้าวขายของเลยเว้ยโอ้โห นี่มันนี่มันเบอร์ดี้เฮีย tie-in ของมาพาเลยกูนี่เห็นพี่แบงค์นอนน้อยหนูเลยจัดเบอร์ดี้มาให้พี่ชุดใหญ่เลยนะคะเพราะพี่คือหนึ่งในใจคุณฮะคอนเซปต์เบอร์ดี้เลยนี่ว่ะเอาสักหน่อยโอเคอะเพื่อนๆไหนๆก็ไหนๆได้มาจาก เอฟ ซี นี่เบอร์ดี้โรบัสต้าขอซัดก่อนเลยแล้วกัน แค่เสียงก็สุดยอดแล้วดู บอกเลยฮะเพื่อนๆว่าดื่มแล้วสดชื่นมากๆเห็นเขาบอกว่าเจ้ากาแฟเบอร์ดี้โรบัสต้าเนี่ยเป็นกาแฟกระป๋องพร้อมดื่มนะเพื่อนๆผลิตจากกาแฟโรบัสต้าสายพันธุ์ดีรสชาติเข้มถึงใจดื่มแล้วสดชื่นจริงๆเอาอีกสักอึก โอ้โหมันสุดยอดจริงๆเลยว่ะเพื่อนๆคือผมบอกเลยใครที่แบบสายเรียนหนังสือนะ
อืม
ไม่เคยกินตัวนี้นี่ไม่ไม่ใช่เลยคือผมบอกเลยสมัยผมเรียนมหาลัยนะแล้วผมต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่านหนังสือติวหนังสือดึกๆตัวนี้นี่ช่วยได้ดื่มทีตาสว่างสดชื่นเบิกบานและที่สำคัญรสเข้มถึงใจบอกเลยที่หนึ่งในใจคุณไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อสำหรับเจ้าของขวัญกล่องต่อไปเดี๋ยวกล่องนี้เก็บไว้ก่อนโอเคครับเพื่อนๆเราก็เปิดไปแล้วนะสามกล่องคือได้เจ้าเบอร์ดี้โรบัสต้าแล้วนี่แบบกระชุ่มกระชวยเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องที่เท่าไหร่แล้ววะสี่มากล่องที่สี่เราเปลี่ยนบ้างรอบนี้เป็นพัสดุแบบแผ่นอันนี้น่าจะเป็นเรียงความอันนี้มาจากไหนวะเนี่ยน้องธนากรเอ้ยเหมือนผู้ชายมีเบอร์โทรด้วยอยากจะโทรกลับตอนนี้แล้วเกินแกะก่อนแกะก่อนดูดิว่าอันนี้มันคืออะไรมาโอ้เป็นภาพนะฮะเป็นภาพนะฮะน่าจะเป็นภาพวาดเป็น fan art ผมใน IG นี้น่าจะเป็น fan art ใน IG แล้วก็ปริ้นลงกระดาษปลอมมาให้เอ้ยกระดาษปอนขออภัยในความที่แว่นไม่เท่ากันนะได้มา fan art นะฮะเป็นภาพที่วาดด้วยมือเนี่ยเขียนว่า เอช บี ดี ทู ป่าแบงค์น่ารักมากเอ้ยอันนี้ผมเคยเห็นใน story IG อ่ะแกะไปแล้วมาต่อมากล่องที่ห้าอันนี้เป็นซองเป็นถุงอันนี้มาจากพะเยา
มาจากภาคเหนือกันเยอะเนาะ
เด็กๆภาคเหนือส่งมาเยอะมากมาเอาเลยโว้โอ้เป็นเสื้อส่งเสื้อมาให้
มีการ์ดด้วย มีการ์ดด้วย
เอ้ยการ์ดแปลว่าอะไรวะ I O N c o l e n ใช่ป่ะกูอ่านถูกป่ะ วะ
I all encourage หรือเปล่า
เออ I O N College แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าอะไรครับ
I O N College โอ้เฮียนิ่งกันหมดเลย
ไม่ใช่มัน
ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆถ้าใครรู้นะช่วยพิมพ์มาใต้เมนว่า
แปลว่าอะไรวะ มันพูดภาษาไทยไม่ออก
encourage แปลว่าอะไรแบบ
encourage อะแบบเหมือนยินดีอะไร
E N E N C O U R
I will ไม่ใช่ I L I will
I will
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจเสมอเฮีย I will เออว่ะกู I O เฉยเลยขอโทษครับขอโทษก็เสื้อน่ารักมากเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่โอ้ตั้งสองร้อยน่ารักจริงๆเลยว่ะนี่พออุ้ยใส่แล้วดูผอมเลยนะทั้งทั้งที่ตัวจริงอ้วนนะเก็บไว้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้เฮ้ยขอบคุณมากๆฮะอันนี้และเราก็มาถึงกล่องที่หกฮะลุยกันต่ออันนี้นี่ส่งอันนี้อันนี้ผมแอบแกะดูที่บ้านมีอะไรมาให้คนนี้ว้าวไม่ใส่ไม่ได้แล้วโอ้นี่เขาตั้งใจสกรีนให้ผมเลยนะเนี่ยไอ้แบงค์ไง
ใครอ่ะ ใช่เหรอ
ไอ้แบงค์ตอนไปภูเก็ตโอ้มันทำไมตอนนั้นมันผอมจังวะแม่งกินดีอยู่ดีมาอันนี้คือเฟี้ยวจัดเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหนี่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 ไฮไลท์จัด
น่ารักจัง
นี่น่ารักจริงเฮ้ยมี
เอ๊ะปีที่แล้วเคยส่งมาหรือเปล่า
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นกำไลข้อมือผมจำยี่ห้อไม่ได้ยี่ห้ออะไรไม่รู้นี้แล้วก็มีภาพต่างๆนะนะเต็มไปหมดเลยนี่นี่เป็นภาพผมโอ้โหน่ารักมากมีภาพกับหลานด้วยนี่โอ้โหน่ารักว่ะก็มีแคปซูลเรามาแกะแคปซูลเล่นกันดีกว่าเขามีแคปซูลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมาโอ้มันคือปากกาอ๋อมีปากกาเขียนว่าแบงค์ปินี่นี่ปากกาแบงค์ปิอันนี้ปากกาหมดเลยมั้งเอ้ยปากกาวะเอออันนี้เป็นปากกาหมดเลยวิตามินบอล เฮ้ยเจ๋งว่ะนี่เป็นปากกาหกอัน แล้วก็นี่ฮะทั้งเล่มเราจะมาเปิดอ่านกันทีละหน้าแบบรวดเร็วอันนี้จากอุดร เอฟ ซี ขอให้พี่แบงค์สุขภาพแข็งแรง Happy Birth อ้าว day อยู่ไหนวะ
เมื่อกี้ birthday
Happy Birth
birthday รวมกันแล้วไง
อ๋อ Happy Birthday แบงค์ปิโอ้โหน้องๆแบบกี่คนขอให้พี่แบงค์สุขภาพแข็งแรงนะคะนี่โอ้โห มาว่ะสุดยอดจริงๆนี่ภาพนี้เพิ่งถ่ายลงเมื่อวันเกิดมาเร็วมากอันนี้สุดยอดมากๆครับ โอเคสำหรับกล่องนี้ก็ขอบคุณน้องติวนะฮะอุตส่าห์ตั้งใจทำเดี๋ยวเราขอเก็บไว้ก่อนอ่ะแล้วก็มาถึงช่วงคำถามนะหลายคนถามว่าพี่แบงค์ชอบผู้หญิงสเปคแบบไหนผมบอกเลยเอาจะพูดไปเรื่องทัศนคติในการจีบผู้หญิงใช่ไหมเราจะบอกว่าไม่เอาหน้าตาก็ไม่ได้หรอกจริงป่ะมันแบบให้ดูคนที่นิสัยมันก็ไม่ได้ก็คือหน้าตาก็ระดับหนึ่งนะสำหรับผมนะแล้วก็นิสัยนี่สำคัญชอบคนที่โตคนที่เป็นผู้ใหญ่ครับอะไรโอ้ยเฮียพูดพวกนี้ไม่ได้เลยว่ะ
ทำไมดูเศร้าอ่ะ
เออพูดแล้วมันเซ็งๆไม่เอาอย่าไปพูดถึงพูดก็ได้สเปคที่ผมชอบนะผมชอบแบบนี้ครับเพื่อนๆเยโด <laughs> หยอกหยอกอันนี้บอสบอสสเปคที่ชอบก็นั่นแหละฮะผมไม่ซีเรียสเว้ยว่าผมจะมีแฟนไม่มีแฟนเรื่องสาวๆก็เว้นไว้มีแฟนคลับเพื่อนๆคอย support อย่างนี้ผมก็มีกำลังใจแล้วก็มีเจ้านี่ฮะเบอร์ดี้โรบัสต้าที่หนึ่งในใจคุณนะตัวนี้คอยเติมเต็มผมในช่วงนี้ให้แบบมีกำลังมีพละกำลังในการถ่ายทำคลิปมากเป็นไงเดี๋ยวค่อยกินต่อไม่ไหวแล้วโหกูจะกินเยอะเกินก็โหดเกินนี่ก็จะตีหนึ่งละเดี๋ยวเรามาต่อกล่องนี้กันมากล่องที่เท่าไหร่ละ
<laughs> นึกว่าจะยกตัว เจ็ด
เจ็ดแล้วอ่ะนี่ โอ้โหกล่องนี้หนักว่ะมาจากฉะเชิงเทราฮะกล่องนี้ไปโอ้โห
จัง
เฮ้ยมันคือกล่องอะไรอะกล่องสวยมากไหนขอดูหน่อยซิข้างในคืออะไร เอาอะไรมาให้ผมไหนดูซิ เป็นเสื้อฮู้ดนี่เก็บเก็บเสื้อฮู้ดนะเอาไว้ใส่ขับแว้นเอาไว้แว้นแล้วนี่อะไรเนี่ยนี่เสื้อสีขาวก็ขอบคุณสำหรับเสื้อสองตัวนี้ฮะน่ารักมากๆเลยกล่องโคตรสวยอันนี้บอกเลยกล่องมากล่องที่แปดเลขฮวงจุ้ยนะเคมิกาน้องเคมิกาลองแกะก่อนเว้ยมากล่องสุดท้าย
เสื้อฮูด
SPD โว้มีการ์ดอยู่ในถุงนี่
แล้วก็มีเขียนด้วย
มีการ์ดอยู่ในถุงอ๋อเขาบอกกลัวเฮ้ยว้าวว้าว handmade จัดดูดิเขียนหมดเลยเนี่ยอู love กี่คำวะเนี่ยสุดยอด
เอาแบงค์นับ
โอ้โหไม่ไหววะห้าร้อยอ่ะห้าร้อยคำมีแน่นอน
นับแถวคูณ
อ่ะ ห้าร้อยสี่สิบหกตัวบวกลบห้าร้อยตัวงวดนี้ห้าร้อยเฮ้ยน้องก็เคยเจอผมเหรอวะผมเปิดมามันมีรูปผมด้วยแต่เป็นเหมือนกับการตัดต่อเด็ก
อ้าวงวดนี้ห้าสี่หก
เค ยู ป่ะไม่ใช่
ไหนโชว์หน่อย
เด็กมมกรุงนี่ไม่รู้ใครน่ารักมากอ่ะเดี๋ยวเราจะอ่านไม่เอาเขินเขินไม่ให้ดูนี่นี่นี่อะไรเนี่ยกระดาษนี่ไหนขออ่านหน่อยเรามาดูกันมันเป็นต่างหูนะโว้เฮ้ยน่ารักมากนี่นี่มันคืออะไรดูหน่อยโว้ต่างหู
เอาใส่เลยแบงค์
เอาเอา เฮ้ยเจ๋งว่ะแต่มันจะใหญ่ไปป่าวะคือผมเป็นคนใส่ต่างหูข้างเดียวหูถอดกุชชี่เลยเว้ยอ๋อนี่ถอดกุชชี่ก่อนอันนี้ก็ได้มาวันเกิดนะฮะนี่มีคนให้มาน่ารักมาก
คนให้น่ารักป่ะครับ
สุดๆบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่
กุชชี่กุชชี่แต่เราจะไม่ใส่กุชชี่เราจะลองใส่เจ้าเฮ้ยเฮียเจ๋งไหนขอลองดิมันเข้ากับกูวะอันนี้เป็นน้องเฮ้ยใส่ชุดกันฝนนะมันน่าจะหนักหูน่าดูเป็นไง
โอเคน่ารักนิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชน
รู้สภาพดิมัน
มีเขียนตรงนี้ด้วยน้องเฮ้ย
อ๋อคือเอาจริงๆมันก็จะแลดูหนักไปแล้วถ้าพี่ใส่มันก็จะมันก็จะเฟี้ยวเกินไปนะนะคือมีโอกาสหูขาด <laughs> ถ้าใส่เดินหูน่าจะขาดนะแต่ก็น่ารักมากก่อนที่เราจะไปถึงของขวัญชิ้นสุดท้ายนะครับรวมถึงเดี๋ยวผมมีคลิปใน story IG ที่น้องๆส่งมาน่ารักมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก็ขอจัดเจ้านี่ซะหน่อยนี่ฮะเบอร์ดี้โรบัสต้าที่หนึ่งในใจคุณกาแฟกระป๋องพร้อมดื่มเกรดพรีเมียมซัดไปอีกสักช็อต โอ้โหเสียงเอาให้ตาค้างกันเลยทีเดียวคืนนี้ บอกเลยเข้มถึงใจโอ้โหสุดยอดมากอันนี้ คืนนี้ไม่ต้องนอนกันเลยเว้ยมาลุยต่อผมมีโคตรสุดยอดเซอร์ไพรส์คือเป็นคลิปวันเกิดผมคือมีน้องฝึกงานทำให้เดี๋ยวผมให้ชมภาพบรรยากาศบอกเลยว่าจ้าปิงนุกมากๆเดี๋ยวผมแทรกเข้าไปในคลิปหลังจากวินาทีนี้พร้อมจะชมกันหรือยังเป็นคลิปรวบรวมเหล่าแฟนคลับให้ผมดูสาม สอง หนึ่งไปชมกันครับ
Hello Bank Pi. Happy birthday to you. I hope you like this gift.
Happy birthday
แบงค์
แบงค์
สุขสันต์วันเกิดปีนี้กี่ขวบแล้ว สมหวังสมปรารถนาสุขภาพแข็งแรง
ขอบใจนะจ๊ะแบงค์แบงค์ที่เกิดมาเป็นลูกหมอม้ามาภูมิใจมากว่าหัวใจดวงนี้ให้แบงค์แบงค์อ้าวเฮีย
Happy birthday to you ก็ขอให้แบงค์มีความสุขมากๆนะคะ เป็นแบงกี้ไบเกอร์ที่น่ารักสำหรับทุกคนตลอดไป แล้วก็ขอให้ช่องแบงค์ปีนะคะ มีผู้ติดตามเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็ฝากทุกคนนะคะ กดกระดิ่งติดตาม subscribe กดแชร์นะคะ ที่ช่องแบงค์ปี Channel ด้วยนะคะ น้องแบงค์ก็คงจะพยายามสร้างเสียงร้อยกับทุกคนต่อไปค่ะ Happy birthday แบงค์ขอให้ปีนี้มีความสุขมากๆนะ แล้วก็ทำอะไรก็ระวังตัวเองด้วยปามาเป็นห่วงเนาะแล้วก็ขอให้ปีนี้ปังๆรวยร้อยล้านไปเลยเอาเงินมาแบ่งด้วยบ๊ายบาย
Happy birthday กูแทงค่ะ มีความสุขมากๆค่ะเสียกูแบบวันนี้
Happy Birthday แบงค์ปิยาวัฒน์ขอให้แบงค์มีความสุขมากๆร่ำรวย
แบงค์ปีสุขสันต์วันเกิดขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีมีแต่ความสุขความสนุกไม่มีโรคภัยเบียดเบียนรวยๆเฮงๆปังๆจ้า สาธุ
แบงค์ Happy Birthday ขอให้มีความสุขมากๆนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทำงานด้วยกันไปนานๆ เป็นน้องที่ดีของพี่เนมนะ Love you
เดแบงค์ปีรวยเลยลืมกูนะ
Happy birthday ครับแบงค์ปี ปีนี้ทำอะไรขอให้เฮงๆ ปังๆรวยๆ ประสบความสำเร็จในทุกๆ เรื่องนะครับ
สุขสันต์วันเกิดนะแบงค์เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปดูดซ่วมให้นะ เป็นของขวัญวันเกิด
พี่แบงค์ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ยอด sub ขึ้นปังๆนะคะ
แล้วก็หนูทำให้พวกเรารักไปนานๆ
มีความสุขมากๆนะคะ
คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาเป็นที่รักของครอบครัวและ เอฟ ซี ไปนานๆนะคะ
โอเคครับเพื่อนๆก็เมื่อกี้ผมย้อนไปดูคลิปใน YouTube ไอ้ที่เขาทำให้ผมก็คือน่ารักมากก็อันนั้นบอกก่อนนะคนที่อุ้มเฮ้ยเด็กฝึกงานผมผมฝากเขาเลี้ยงเออไม่ต้องไม่ต้องคิดลึกไม่ต้องคิดลึกก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะที่อุตส่าห์ช่วย เอช บี ดี ในคลิปแล้วก็ขอบคุณครอบครัวมากๆคือบอกเลยคลิปนี้ดูแล้วน้ำตาจะไหลซึ้งใจมากๆแล้วก็น้องๆ เอฟ ซี ส่วนหนึ่งนะที่อยู่ในคลิปอะที่ออกมาแล้วรวมถึง เอฟ ซี ทุกๆท่านคนที่รู้จักทุกคนที่คอย เอช บี ดี วันเกิดผมในวันนั้นก็คือถึงวันเกิดวันนั้นผมอาจจะไม่ได้แบบเปิดตัวแบบโฉงฉางอะไรขนาดนั้นแต่ก็ซึ้งใจมากๆครับก็ถือว่าเป็นความรักในวาเลนไทน์อีกรูปแบบหนึ่งที่ดีมากเลยสำหรับผมคือแม่งสุดยอดอยากจะทำทุกปีเลยก็น่ารักมากๆก็ขอบคุณมากๆจริงๆฮะแล้วก็มีของที่ผมเพิ่งได้มาวันนี้นี่ฮะผมก็ไม่รู้ใครเอามาให้อันนี้คือไม่รู้เลยว่าใครเอามาให้ Happy Birthday คุณแบงค์ปิ Support Always นะคะ from แฟนคลับไม่รู้ว่าใครเอามาให้คือช่อมันเบลเลอร์เทอร์อะไรกันเชียวขนาดนี้ครับผมก็นั่นแหละอันนี้ก็น่ารักมากอันนี้คือบอกเลยว่าไม่ได้เอาไปไหนเอามาทำคลิปให้ทุกคนดูนั่นแหละอ่าเป็นไงคมอ่ะคือบอกเลยเดี๋ยวนี้ผมตั้งใจคือถ้าได้ถ้าเดี๋ยวผมก็จะผลิตคอนเทนต์ดีๆเอามาแบ่งเพื่อนๆดูคือเดี๋ยวมีน่าจะซื้ออะไรแปลกๆสักอย่างหนึ่งแหละเร็วๆนี้เดี๋ยวรอชมกันได้เลยโอเคครับเพื่อนๆก็ก่อนจบคลิปก็บอกเลยว่าวาเลนไทน์ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนสมหวังนะในความรักแล้วก็รวมถึงคนที่อวยพรผมมาก็ขอให้พรที่ผมได้เนี่ยส่งผลกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าในเร็ววันเร็วคืนนะแล้วก็ขอให้วาเลนไทน์วันแห่งความรักปีนี้นะทุกคนประสบความสำเร็จคิดอะไรก็สมปรารถนาใครโสดอยากมีแฟนก็ขอให้มีแฟนมีแฟนที่ดีคบกันน่ารักน่ารักตลอดปีนะฮะแต่ปีนี้ไม่เป็นไรคือบอกเลยว่าเป็นวาเลนไทน์ที่สุดยอดมากเพราะว่าผมได้รับความรักจากแฟนคลับและขอบคุณนะฮะสำหรับเจ้าเบอร์ดี้โรบัสต้าฮะที่หนึ่งในใจคุณบอกเลยว่าเป็นกาแฟกระป๋องพร้อมดื่มที่รสชาติเข้มถึงใจ อีกสักอึกก่อนปิดคลิปก็ฝากด้วยก็สำหรับเจ้าเบอร์ดี้โรบัสต้ากาแฟกระป๋องพร้อมดื่มนี่ฮะดื่มแล้วสดชื่นตื่นตัวพร้อมลุยใครสนใจก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเซเว่นอีเลฟเว่นหรือสั่งช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada แค่กระป๋องละสิบห้าบาทเท่านั้นคือบอกเลยว่าสุดยอดมากดื่มแล้วรสชาติเข้มถึงใจสดชื่นสุดๆโอเคครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วสำหรับคลิปเปิดกล่องของขวัญในวันวาเลนไทน์ก็ขอบคุณความรักของทุกๆคนที่ให้มานะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาหรือว่าอยากให้ทำอะไรก็พิมพ์มาผมพร้อมที่จะทำให้ทุกคนเพราะว่าผมมีตังค์ไปทำคอนเทนต์สนุกๆให้เพื่อนๆดูแล้วครับผมเจอกันฮะคลิปหน้าบ๊ายบาย